เจริญพร สวัสดีทุกๆท่าน วันนี้ธรรมะกับพระธุดงค์ อาตมาภาพพระสุพจน์ฐานวโร ศูนย์ส่งเสริมพระพุทธศาสนาแห่งประเทศไทย ลาดหลุมแก้วปทุมธานี มาอ่านเรื่องของ พระสุตตันตปิฎก เรื่องของการเหตุเกิดของความแตกแยก ของพวกนิครน แล้วก็มาเป็นเหตุให้พระอานนท์ทูลถามพระพุทธเจ้าถึงเรื่องของ ว่าพระพุทธศาสนาหากว่าพระพุทธเจ้าปรินิพพานแล้วเนี่ยจะมีการแตกแยกเหมือนพวกนิครนหรือไม่ พระพุทธเจ้าก็ได้ตรัสสอนในเรื่องของ เหตุ ของความที่ว่าพวกนิครนเนี่ยไม่มีแบบแผนของ อริยมรรคมีองค์แปดอย่างเช่นศีลเกี่ยวกับศีลเกี่ยวกับสมาธิเกี่ยวกับปัญญา ของพระพุทธศาสนาเนี่ยได้วางรากฐานตั้งแต่ การระงับอธิกรณ์เพราะว่าถ้าหากว่าเกิดมีการ ทะเลาะเบาะแว้งกันก็จะมีเกี่ยวกับเรื่องของ สมถะเจ็ดเพื่อจะระงับอธิกรณ์สี่อย่างเช่น วิวาทาธิกรณ์อนุวาทาธิกรณ์อปติกรณ์แล้วก็ จิตจาธิกรณ์เนี่ยก็เอามาระงับกันได้ก็มีมูลเหตุให้ระงับได้ ตามอย่างเช่น นำ สมถะเจ็ด อย่างเช่นสติวินัย เรียกว่าสติวินัยอมูฬหวินัยหรือว่า มูลของ อธิกรณ์อะไรก็แล้วแต่ที่เกิดก็จะใช้สมุขาวินัยแล้วก็มากำกับกับอีก หกอย่างก็เช่นสติวินัยอมูฬหวินัยตินวัฏฐารกะอย่างนี้เป็นต้นนำมาระงับอันเคียงแล้วก็ยังมีการ เรียกว่าให้พระเนี่ย มีกายกรรมวจีกรรมมโนกรรมเข้าหากันโดยมีสารานิยธรรมหก ให้ประพฤติปฏิบัติดังนั้น พระพุทธเจ้าได้ตรัสสอนพระอานนท์อย่างนี้พระอานนท์ก็ได้มีความ ปิติยินดีในธรรมะที่พระพุทธเจ้าได้ตรัสสอนนั่นเองวันนี้มาอ่านชุดที่สามเป็นชุดสุดท้าย ดูกระอานนท์ ก็ตินวัฏฐารกะเป็นอย่างไร คืออันนี้น่าจะเป็น สมถะอันสุดท้าย เพราะว่าเป็นอันที่หก อันที่เจ็ดขออภัย คือพวกภิกษุในธรรมวินัยนี้ เกิดขัดใจทะเลาะวิวาทกันอยู่ได้ประพฤติล่วง และได้พูดละเมิดกรรม อัน ไม่สมควรแก่สมณะเป็นอันมาก ภิกษุเหล่านั้นทั้งหมดพึงพร้อมเพรียงกันประชุม ครั้นแล้วภิกษุผู้ฉลาดในบรรดาภิกษุ ที่เป็นฝ่ายเดียวกัน พึงลุกจากอาสนะห่มจีวรเฉลียงบ่าอย่างข้างหนึ่งประนมอัญชลีประกาศในถ้ำ ในประกาศในสงฆ์ทราบว่าข้าแต่สงฆ์ผู้เจริญ ขอสงฆ์จงฟังข้าพเจ้า เราทั้งหลายในที่นี้เกิดขัดใจทะเลาะวิวาทกันอยู่ ได้ ประพฤติล่วงและได้พูดละเมิดกรรมอันไม่สมควรแก่สมณะเป็นอันมาก ถ้าสงฆ์มีความพรั่งพร้อม ถึงที่แล้วข้าพเจ้าพึงแสดงอาบัติ ของท่านผู้มีอายุเหล่านี้และ ของตนยกเว้นอาบัติที่มีโทษหยาบและอาบัติ ที่พัวพันกับคฤหัสถ์ ด้วยวินัยเพียงดังว่ากลบไว้ด้วยหญ้า ในท่ามกลางสงฆ์เพื่อประโยชน์แก่ท่านผู้มีอายุเหล่านี้ และแก่ตนต่อนนั้นภิกษุผู้ฉลาดในธรรม ฉลาดในบรรดาภิกษุที่เป็นฝ่ายเดียวกันอีกฝ่ายหนึ่งพึงลุกจากอาสนะห่มจีวรเฉลียงบ่า ข้างหนึ่งประนมอัญชลีประกาศใน ให้สงฆ์ทราบว่าข้าแต่สงฆ์ผู้เจริญ ขอสงฆ์จงฟังข้าพเจ้า เราทั้งหลายในที่นี้เกิดขัดใจทะเลาะวิวาทกันอยู่ ในได้ประพฤติล่วงและได้พูดละเมิดกรรมอันไม่สมควรแก่สมณะเป็นอันมาก ถ้าสงฆ์มีความพรั่งพร้อม ถึงที่แล้วข้าพเจ้าพึงแสดงอาบัติของท่านผู้มีอายุเหล่านี้และของตน ยกเว้นอาบัติที่มีโทษหยาบและอาบัติที่พัวพันกับคฤหัสถ์ ด้วยวินัยเพียงดังว่ากลบไว้ด้วยหญ้าในท่ามกลางสงฆ์ เพื่อประโยชน์แก่ท่านผู้มีอายุเหล่านี้และแก่ตนดูกระอานนท์อย่างนี้แลเป็นตินวัฏารกะก็แล ความระงับอธิกรณ์บางอย่างในธรรมวินัยนี้ย่อมมีได้ด้วยตินวัฏารกะอย่างนี้ดูกระอานนท์ ทำเป็นที่ตั้งแห่งความระลึกถึงกันเป็นเหตุก่อความรัก ก่อความเคารพเป็นไปเพื่อสงเคราะห์กันเพื่อไม่วิวาทกันเพื่อความเป็นอัน เป็นความ พร้อมเพรียงกันเพื่อเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันมีหกอย่างหกอย่างเป็นไฉนหนึ่ง ดูกระอานนท์ภิกษุในธรรมวินัยนี้มีกายกรรมประกอบด้วยเมตตา ปรากฏในเพื่อน ร่วมประพฤติพรหมจรรย์ทั้งในที่แจ้งทั้งในที่ลับ นี่คือธรรมเป็นที่ตั้งแห่งความระลึกถึงกัน เป็นเหตุก่อความรักก่อความเคารพ เป็นไปเพื่อสงเคราะห์กันเพื่อไม่วิวาทกันเพื่อความพร้อมเพรียงกัน เพื่อเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันประการหนึ่งสองดูกระอานนท์ประการอื่นยังมีอีก ภิกษุ มีวจีกรรมประกอบด้วยเมตตาปรากฏในเพื่อนร่วมพรหมประพฤติพรหมจรรย์ทั้งในที่แจ้งทั้งในที่ลับ นี่ก็เป็นธรรมเป็นที่ตั้งแห่งความระลึกถึงกันเป็นเหตุก่อความรัก ก่อความเคารพเป็นไปเพื่อสงเคราะห์กันเพื่อไม่วิวาทกัน เพื่อความพร้อมเพรียงกันเพื่อเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน สามดูกระอานนท์ประการอื่นยังมีอีกภิกษุ มี มโนกรรมประกอบด้วยเมตตาปรากฏในเพื่อนร่วมพรหมจรรย์ในทั้งในที่แจ้งทั้งในที่ลับ นี่ก็ ทำเป็นที่ตั้งแห่งความระลึกถึงกัน เป็นเหตุก่อความรักก่อความเคารพเป็นไปเพื่อสงเคราะห์กัน เพื่อไม่วิวาทกันเพื่อความพร้อมเพรียงกันเพื่อเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน สี่ดูกระอานนท์ประการอื่นยังมีอีกภิกษุมีลาภใดๆเกิดขึ้นโดย ได้แล้วโดยธรรมมีที่สุดแม้เพียงอาหารติดบาตรเป็นผู้ไม่แบ่ง กันเอาลาภเห็นปานนั้นได้บริโภคแต่เฉพาะผู้เดียว ย่อมเป็นผู้บริโภคเฉลี่ยทั่วไปกับเพื่อนร่วมประพฤติพรหมจรรย์ผู้มีศีล นี่ก็ธรรมเป็นที่ตั้งแห่งความระลึกถึงกันเป็นเหตุก่อความรัก ก่อความเคารพเป็นไปเพื่อสงเคราะห์กัน เพื่อไม่วิวาทกันเพื่อความพร้อมเพรียงกันเพื่อเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันห้าดูกระอานนท์ การอื่นยังมีอีกภิกษุ ถึงความเป็นผู้เสมอกันโดยศีล ในศีลทั้งหลายไม่ขาดที่ไม่ขาดไม่ทะลุไม่ด่างไม่พร้อยเป็นไทยอันวิญญูชนสรรเสริญ อันตัณหาและทิฏฐิไม่แตะต้องเป็นไปพร้อมเพื่อสมาธิเห็นปานนั้น กับเพื่อนร่วมประพฤติพรหมจรรย์อยู่ทั้งในที่แจ้ง ทั้งในที่ลับ นี่ก็ธรรมเป็นที่พึ่งแห่ง ความระลึกถึงกัน เป็นเหตุก่อความรักก่อความเคารพเป็นไปเพื่อสงเคราะห์กัน เพื่อไม่วิวาทกันเพื่อความพร้อมเพรียงกันเพื่อเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันหกดูกระอานนท์ ประการอื่นๆยังมีอีกภิกษุถึงความเป็นผู้เสมอกันโดยทิฏฐิ ในทิฏฐิเป็นของพระอริยะอันนำออก ชักนำผู้กระทำตามเพื่อความสิ้นทุกข์โดยชอบเหตุเห็นปานนี้ กับเพื่อนร่วมประพฤติพรหมจรรย์อยู่ทั้งในที่แจ้งทั้งในที่ลับนี่ก็เป็นธรรม เป็นที่ตั้งแห่งความระลึกถึงกัน เป็นเหตุก่อความรักก่อความเคารพเป็นไป เพื่อ สงเคราะห์เพื่อไม่วิวาทกันเพื่อความพร้อมเพรียงกันเพื่อเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน ดูกระอานนท์ ก็นี่แลธรรมหกอย่างเป็นที่ตั้งแห่งความระลึกถึงกันเป็นเหตุก่อความรัก ก่อความเคารพเป็นไปเพื่อสงเคราะห์กัน เพื่อไม่วิวาทกันเพื่อความพร้อมเพรียงกันเพื่อเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันดูกระถ้าพวกเธอพึงสมาทานสารานิยธรรมหกอย่างนี้ประพฤติอยู่ พวกเธอจะ ยังเห็นทาง ว่ากล่าวพวกเราได้น้อยก็ตามมากก็ตามซึ่งจะอดกลั้นไว้ ไม่ได้ละหรือ ท่านพระอานนท์กราบทูลว่าข้อนี้หามิมิได้เลยพระพุทธเจ้าข้า ดูกระอานนท์เพราะฉะนั้นแลพวกเธอพึงสมาทานสารานิยธรรมทั้งหกอย่างนี้ประพฤติเถิด ข้อนั้นจะเป็นไปเพื่อประโยชน์เพื่อความสุขแก่พวกเธอตลอดกาลนาน พระผู้มีพระภาคได้ตรัสภาสิทธินี้แล้วท่านพระอานนท์ชื่นชมยินดีพระภาสิทธิ์ของพระผู้มีพระภาคแล จบสามคามสูตรที่สี่ วันนี้ก็ได้นำเอาสามคามสูตรมาอ่านให้ฟังจนจบ ก็เป็นสูตรที่ยาวสามตอนก็ต้องขออภัยบางอย่างก็อาจจะไม่ติดต่อ แต่ว่าเราฟังเนี่ยเพื่อประโยชน์อะไรเพื่อประโยชน์ว่า พระพุทธศาสนานี่เป็นพระพุทธศาสนาให้ให้โอกาสก็คือ ให้โอกาสไม่ใช่ว่า บางคนทำชั่ว พระพุทธเจ้าตรัสไว้ว่าบางคนเนี่ย อาจจะ คดเบื้องต้น ท่ามกลางอาจจะตรงก็ได้บางคนดีเบื้องต้น ท่ามกลางก็อาจจะคดก็ได้ นั่นหมายความว่าไม่ใช่ว่า จะดีตลอดไปแต่ว่าหมายความว่าคนเนี่ยบางทีก็ เป็นคนชั่วมาแต่ว่าก็ได้บรรลุพระอรหันต์ก็มีตั้งเยอะแยะนั่นก็คือพระพุทธศาสนาก็เป็นพระศาสนาที่ ให้โอกาสนั่นเอง ใครระลึกได้ว่าตัวเองไม่ดีก็กลับตัวกลับใจใหม่ประพฤติธรรมตามที่พระพุทธเจ้าตรัสสอนก็สามารถไปเป็นพระอริยะเป็นพระที่ดีเป็น ที่นำทางของ พุทธศาสนาให้เจริญก้าวหน้าแผ่กว้างไปใน โลกนี้ได้ให้เป็นที่พึ่งของสัตว์ได้ วันนี้ธรรมะกับพระธุดงค์ขออนุโมทนากับท่านที่ได้ติดตามธรรมะกับพระธุดงค์ขอให้ศีลสมาธิปัญญาที่ท่านมีอยู่แล้วนี่เจริญงอกงามจนกว่าจะได้มรรคผลนิพพานทุกรูปทุกนามเทินเจริญพร